สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ช่องบองแสบกินเที่ยวทัวร์ก็ครับวันนี้ก็มีเมนูเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม แซลมอน วันนี้ก็มารวมญาติวัน เปิด ประเทศ <laughs> ก็ลอง ไปเอาปลาแซลมอนจากนอร์เวย์มาตัวหนึ่งก็มาทำกินกันฮะแต่เมนูวันนี้ก็จะมี ซาซิมิแซลมอนแล้วก็ ย่างซอสเทอริยากิแล้วก็มีเมนูหนึ่งก็ยำใส่
ยำใช่ น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าอย่างแซ่บๆเดี๋ยวเชฟแตมเขา
เออ
จะรังสรรค์ให้ท่านผู้ชมได้ดู <laughs> เนี่ยสดๆเลยท่านผู้ชม แซ่บแน่เนี่ย
วันนี้จวดจัว
จวดก็มี มาหลายคนนะฮะก็ ทางโน้นก็มีเจตุ๊กเขา
เจ๊ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ห่างหายไปนานก็ช่วงโควิดอะไรท่านผู้ชมนี่เมนูไอ้น้ำจิ้ม เนี่ยปั่นละ พอดีไม่ได้โขกหรอกเลยเอาง่ายๆกันปั่นแต่รสชาติก็แซ่บเหมือนเดิม <laughs> เนี่ยก็ฝากติดตามด้วยฮะก็จะมีเมนูหลายเมนูอยู่ เดี๋ยวรอรับชมเดี๋ยวผมจะทำปลากันนะเดี๋ยว จะสไลด์ฮะ ก็แบ่งใส่จาน
นี่รวมญาติรวมญาติ
เดี๋ยวทำเมนูกินกันนะเดี๋ยวเราติดตามครับ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นสองส่วนฮะมีซาซิมิกับยำนะฮะก็แล้วก็มี ย่างเทอริยากิด้วยพอดีทางเจเพชรเขาอยากกิน แบบสุกๆหน่อยฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองให้เจเพชรเขาได้ชิม เพราะเขาไม่ถนัด ดิบฮะ ก็น่าจะเป็นชิ้นพอดีพอดีฮะเนี่ย ประมาณนี้ ส่วนท้องก็จะมันหน่อยนะท่านผู้ชม เอาครึ่งตัวเลยไหม ครึ่งตัวเลยเนาะ เนี่ยหมัก ตัวนี้จะหมักซอสนะฮะท่านผู้ชมซอสเทอริยากิ ก็ครึ่งตัวไปเลยแต่ จริงแล้วจะเอาส่วนนี้เอาส่วนนี้ก็ได้ ส่วนนี้มันจะ เอาไป ย่างอร่อยกว่าทางโน้นก็น่าจะ เขาก็เรียกอะไรผมจำไม่ได้ ส่วนท้องมันอะ ส่วนท้องมันจะกิน นี่ฮะท่านผู้ชม เนี่ยส่วนนี้ก็ ส่วนหางก็จะย่างซอสเทริยากิให้เจเพชรเขา พอไหม เอาประมาณไหนเนี่ย
แค่นี้แหละ
ก็นี่อันนี้หน่อยนึง
อืม เอาหางฝั่งนู้นอีกหน่อย
ยังไงครับรอรับชมด้วยฮะท่านผู้ชมก็มันแซ่บแน่นอนแหละ ก็ของนอร์เวย์ ยกมาเป็นตัวเลย แบ่งครึ่งนึง หลายคนวันนี้ ครอบครัว ไม่ได้เจอกันนานฮะท่านผู้ชม ชิ้นนี้ พอไหม
พอแล้ว
พอไหมนะ
พอแล้วพอแล้ว
ก็ส่วนนี้ก็เดี๋ยวจะ
หิว
ทำเป็นซาซิมิ เดี๋ยวจะแบ่งจัดจานนะท่านผู้ชม นี่จะปาด
ถุงขยะไปไหน
นี่ ส่วนนี้ ก็จะมืดหน่อยครับท่านผู้ชม แสงไม่พอ นี่จะสไลด์ แท้ของแท้ต้องนอร์เวย์ ชิ้นใหญ่ไหม
ไม่ไม่เอาบางๆหน่อย
พอนะ พอไหม
บางอีกหน่อย
ประมาณนี้นะท่านผู้ชม
อืมนั่นแหละ
สวย ก็เดี๋ยว เราจะจัดจานก่อนฮะให้สวยงามหน่อยหนึ่ง จะแต่ง เดี๋ยวมากินกันฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนท่านผู้ชมก็ จะออกไปล่า ปลาพอดีทาง เรือเขาก็ติดลูกค้าเยอะฮะผู้ชมก็ บางทีก็เลื่อน สภาพอากาศไม่ดีก็ต้องเลื่อน ช่วงนี้ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยฮะช่องบองแสบกินเที่ยวทัวร์ ก็สำหรับ ท่านผู้ชมคนไหนที่ว่ารอคลิป เกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะเดี๋ยวจะเจอกันแน่ฮะเดี๋ยวจะได้รับชมเพราะว่าตอนนี้ก็เดินทางกันได้แล้วฮะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะพยายาม ไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน
เอาเต็มมาเต็ม เอาเต็ม
ก็
หนู
ปลายเดือนฮะ
หนู
ก็จะมีหนูด้วยนะท่านผู้ชมพอดีทางผมนี่แหละ ก็ เอาไปเลี้ยงที่ตาไตฟาร์มฮะท่านผู้ชม หนูตอนนี้ก็เยอะแล้วส่วนปีที่แล้วที่ผมเอาไปอ่ะ พอจำกันได้ไหมคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยเพราะว่า ตอนนี้ก็ออกลูกออกหลานขยายพันธุ์ได้เยอะแล้ว ก็เดี๋ยวยังไงรอรับชมด้วยฮะท่านผู้ชมเลี้ยงหนูฟาร์ม ใครอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ติดต่อได้ฮะท่านผู้ชม ทาง ตาไทยฟาร์มหรือติดต่อผมได้เดี๋ยวผมจะ พยายาม ไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ หนู ก็ลูกดกดีฮะท่านผู้ชม รอติดตามกันได้ เดี๋ยวจะจัดจานหน่อย ความสวยงาม จริงก็มาจัดไม่เป็นฮะก็ ลูกทุ่งลูกทุ่ง ก็ส่วนยำก็ไม่ต้องจัดอะไรมากมายก็ยำเลย วันนี้เชฟแตมเขาทำน้ำจิ้มเสร็จแล้ว ก็รอน้องแตมเขา รังสรรค์เมนูออกมาท่านผู้ชม ว่าจะเป็นยังไง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยฮะเดี๋ยว จัดจานก่อนเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะผู้ชม
อันนี้จะเป็นหมักซอสเทอริยากิค่ะไว้ย่าง หมักทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ย่างได้ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเล็กไปปะเนี่ย หมักทิ้งไว้ก่อน คุณแสบคือลาบงัวอีบอกผู้สาวไม่เท่านั้น ดู
นี่ฮะท่านผู้ชมก็กำลังจัดจานอยู่พอดีมีเมนูอีกเมนูหนึ่งฮะหอยเนี่ยรวมญาติฮะหอยเชอรี่ยำพอดีเอามาจากโคราช บ้านพี่สาวฮะ พอดีทาง เจ๊เพชรเขาเลี้ยงอยู่ ก็ลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงยำเสร็จแล้วไม่ได้บอกสูตรหรอก <laughs> ก็แบบอีสานฮะน้ำลายไหลเลย
อร่อยอร่อยมากชิมแล้วอร่อย
อร่อยครับ หอม ข้าวคั่วเอง
เอาคั่วเอง
ต้มนานไปหน่อยมันหอยไม่ฝาไม่ปิด
อร่อยอร่อยแล้ว
ต้มนาน
นะ
อร่อยมาก
ก็นี่เดี๋ยว เนี่ย นี่ก็ ซาซิมิฮะก็เดี๋ยวได้ชิมดู พอดีซื้อ วาซาบิมาใหม่ก็ลองดูว่ามันจะขึ้นไหม ไม่เท่าไหร่ฮะท่านผู้ชม
ไม่ขึ้นเท่าไหร่
ไม่ค่อยขึ้น ลองซองนี้ แต่ซองนี้มันนานแล้วนะ
สองแล้วขึ้น
นี่ลองชิมก่อนออเดิร์ฟก่อน เดี๋ยวรอ รวมอีกทีหนึ่งก็รอ ทางพี่ๆเขามาด้วยฮะ
พี่บอกพี่ตียัง
บอกแล้ว
เขาว่าไง
ก็
มา
บอกให้มาตัวหัวใจแต่ไม่รู้เหมือนกันเขาจะมาไหม
เออมา
เดี๋ยวลองชิมก่อนเชฟชิมก่อน
ใจ
นี่เชฟลอง เนี่ย สั่ง นี่ก็มือกล้องใหม่ฮะน้องตังก็ติดตามได้ก็
ตังทอนร้าน
ตังทอน
ตังทอนยูทูบ
ตังทอนยูทูบเบอร์
ฝากด้วย ฝากด้วยฝากด้วย
ตังทอน YouTube ฮะช่องใหม่ก็ยังไงฝากติดตามหลานด้วยฮะท่านผู้ชม ไอ้ที่เรากินมันก่อนอ่ะขึ้นดีอยู่
เออ
ไอ้ที่ตัวมาใหม่ไม่เท่าไหร่ต้องใส่เยอะๆ
อันนี้ที่ไปซื้อร้านนี้ใช่ปะ
อร่อยฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวไงก็ เราติดตามเดี๋ยวให้ครบ องค์ประชุมก่อนเดี๋ยวรอติดตาม
ต้องทำหนูก็ทำช่องหนูไปด้วยเลย
ความแซ่บ นี่ก็จะเปลี่ยนมือ หั่นฮะท่านผู้ชมให้ สาวต๋องเขาจัดการ นะอันนี้เป็นลูกเต๋าเป็นลูกเต๋า ก็นี่จะยำฮะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้พอดีคำหน่อย
มีดอยู่ข้างนอก ยังไงก็หอย
เดี๋ยวจะให้ เชฟแต้มเขายำฮะ สูตร ก็ประมาณนี้นะเอาเยอะไหม
อะไรอีกชิ้นหนึ่ง
อีกชิ้นหนึ่งก็
ขอไปฝอยด้วยนะขอไปฝอยมาใส่ยำด้วย
เดี๋ยวจะให้ น้องแต้มเขายำ
นี่สมุดธนาคาร
นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ ก็พอดีคำมาแหละใหญ่ไปเดี๋ยวเครื่องไม่เข้า
อ่า
ฮะนี่เชฟแต้มเชฟแต้ม <laughs> น้องแต้มน้องแต้มฮะ ก็ เครื่องน้ำจิ้มก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้ ปรุงอย่างเดียวเลย เนี่ยน้ำจิ้มสูตรเด็ด ที่ขาดไม่ได้ก็ปลาร้านี่แหละท่านผู้ชม ถ้าไม่นัวก็ปลาร้านี่แหละ ใส่เยอะเค็มไหม
ไม่เค็มเลย น้ำจิ้มทำเผื่อไว้แล้ว
เราจะมียำ ออกแซ่บใส่ วาซาบิด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใส่วาซาบิด้วย
อย่างนี้ก็ให้ น้องแตมเขาจัดการฮะท่านผู้ชมยำ บางทีเขา เคยทำช่วงคลิปก่อนหน้านั้นก็แซ่บแซ่บฮะติดใจกันอยู่ก็ให้น้องก็ทำอีก วาซาบิไหนก็ มันก็ใส่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องชิมก่อนไหม
ชิมนิดนึง
ชิมรสนิดหนึ่งท่านผู้ชม ว่าจะแซ่บไหม แล้วแต่ความชอบนะ
ใช่ค่ะแล้วแต่ความชอบ
ยังไง
เติมมะนาวนิดนึงค่ะ
มะนาวขาดมะนาว
ก็ใส่ผักเลย
มีผัก มีขึ้นช่ายมีหัวหอมท่านผู้ชมก็ใส่ ยำ สุดท้ายก็ แซลมอนใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็แซลมอนลงไปได้เลย
สุดท้ายก็แซลมอนเลย ก็ปรุง ได้รสชาติแล้วก็ใส่แซลมอนไปเลย ปลาเยอะไปหน่อยเนาะ จะเข้าเนื้อหรือเปล่าเครื่อง
ได้อยู่
นี่สีสันฮะ ก็ห่างหายไปนาน โควิดนี่แหละเลยห่างกันไว้กัน ก็ห่างกันไว้ฮะท่านผู้ชมก็เลยพอดีเขาคลายล็อกก็เลยมาทำเมนูกินกัน รวมญาติวันนี้
เรียบร้อยค่ะ
ลองชิมสิ
เดี๋ยวลองชิมแล้วนะ
ให้น้องแตมชิม
ชิม
อยู่ที่รสชาติของน้ำจิ้มฮะ อร่อยไหมไอ้แซ่บไม่แซ่บอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดู
ช้อนน้ำตาล
นะ ก็ลองดูก่อนฮะท่านผู้ชมเนี่ย
ได้ไหมคะ
นี่ฮะดูสีสัน
มันเป็นช้อนน้ำตาล
อืม
เอาไหมโอเคแล้วเนาะ
ได้ โอเคนะฮะเดี๋ยวไปกินกันฮะท่านผู้ชมรอ ทาง พี่ๆเขาก่อนนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็รวมญาติ เดี๋ยวมากินด้วยกันฮะท่านผู้ชมอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อยไปรสชาติเหมือนเดิม ส่วนนี้ก็เดี๋ยวจะ ตรงนี้ก็ วาซาบิ นี่ฮะท่านผู้ชมก็ ย่างซอสเทอริยากิก็สุกแล้วเดี๋ยวจะ เอาไปชิมกันนะฮะเนี่ยเหลืองพอดีวันนี้ใช้เตาไฟฟ้าฮะท่านผู้ชม ก็ รสชาติก็น่าไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าความหอมก็น่าจะเหมือนเดิมฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองไปชิมกัน
อร่อยอร่อย
อร่อยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือย่างเตาไฟฟ้า
ทางนี้ก็คุณ เจ๊พลอย
อร่อย
<laughs> คุณพี่พลอยจัดใหญ่เลย
แบบใหญ่
ฮะเนี่ย อันนี้ก็
เดี๋ยวอันนี้ใส่จาน
อร่อย
ซาซิมิฮะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวกินกันฮะท่านผู้ชมก็ มีประมาณนี้แหละก็กี่คน นะก็น้องตัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วหอยนางรมอ่ะ
นี่หอยนางรมก็มีฮะท่านผู้ชมเนี่ย
ตัวเบลอเลยอ่ะ
ตัวใหญ่เอาหนูเอาจะช้อนจิ้ม
มากินด้วยกันฮะ เนี่ย แซลมอน
น่ากินนะเนี่ย
ก็เมนูนี้ก็ ถ้าทำแซลมอนอะไรก็ต้องมีฮะท่านผู้ชม พอดีเรายกมาเป็นตัวก็ทำได้หลายเมนูอยู่ นี่ หอยก็มีฮะ
เท่าไหร่ ตัวนี้1,800
<laughs> ทางโน้นก็เจเพชร
ตัวนี้ 1,800
มาจากโคราช เดี๋ยวปีใหม่เจอกัน
เดี๋ยวมาเจอกันอีก
พี่น้องเจอกันทีไรต้อง สารพัดเมนู
ก็กินเลยคุณพี่พลอย
จะหิวท้อง
ลอง
ลองนี่ดิ
ดีไม่มีตะเกียบเนาะ
อืม
ตะเกียบมีไหมคะ
กุ้งมีไหมคะ
มีค่ะเต็มเลยค่ะ
มาเลยมาเลย
นี่ดิ
เดี๋ยว ยังไม่ได้
จับคู่นี้ลงท้อง
ตั้งกล้องเนาะ
เอามาไม่ได้เอาขามา
อ้าวขานี่ไง
เออขากล้อง
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่ยมเดี๋ยวมากินด้วยกันฮะ
เออ
ยังไม่ทอด
เนี่ยฮะท่านผู้ชมก็เสร็จแล้วแล้วก็ พี่ๆเขาก็มาแล้วเนี่ยนะยำ แซลมอน กินกับข้าว
ตังมันใหญ่
นี่ก็
เอายัดใส่เนี่ย
นี่ลองดู
ยังไง
นี่
เนี่ยฮะ
อ๋อ
แซลมอน
ย่างซอสเทริยากิ
มุกแบบ
ย่างซอสเทอริยากิท่านผู้ชมเนี่ย
อายุเยอะอายุมากกว่า2 ปี หมู
นี่ฮะ แซลมอนย่างทอดเทอริยากิก็สีสันสวยงาม ความอร่อยก็น่า อร่อยเหมือนเดิมแหละท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวชิม
อร่อยเหมือนเดิม
กินกับข้าวท่านผู้ชมเนี่ยอร่อย เมนูนี้เด็ดเลยเนี่ย ปลาดิบ
อร่อยอร่อยลองของใหม่
แล้วแต่คนชอบนะจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยเนี่ย
หวาน
น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนก็ได้ครับเนี่ย น้ำจิ้มวาซาบิแล้วแต่ความชอบ ถ้าซีฟู้ดมาก็รสชาติก็จะได้รสชาติหนึ่ง
อร่อยไหม
อร่อย
ซีฟู้ดเหรอ
เก็บเพชรยังไม่กล้าลอง
ของดิบ
ของดิบ
<laughs> ลองของใหม่
นี่ฮะท่านผู้ชม
สาหร่ายห่อ เห็นเขาว่าอร่อย ลองดู
ตัง
อ๋อสาหร่าย
ตังนั่ง อ่ะ ตังเดินยืนเดียวเลยไม่กล้าออกกล้อง
นั่งโน้นหมดเก้าอี้นั่งโน้น
ตัง
อร่อยฮะท่านผู้ชม
เก้าอี้อยู่นี่ค่ะ
พอดีพี่สาวมาจากโคราชก็เลย จัดมาตัวหนึ่ง พอได้ แซ่บฮะ
อืม
ตัวใหญ่มาก
นี่ยำ อันนี้เจอน้ำยำจนสุกแล้วเนี่ยพี่เพชร
ผมเจอ
อันนี้พอได้อยู่
มะนาวเจออะไรไปก็
สีมันเปลี่ยนไงสีเปลี่ยนคือสุกแล้ว
เออ ใช่ สุกแล้วเนื้อมันอันนี้แล้ว
อืมค่ะ
ชิมของใหม่
อะไรบ้างอ่ะ ไม่มียาพิษใช่ไหมนะหนอง
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีอันนี้ไหม
น่าเหรอ <laughs> ตอดเข้าไปเลย
กินกับเยอะๆข้าวน้อยๆ
อ่ะพี่ตู
ต้องลดแป้งต้องลดแป้งก็เดี๋ยวอ้วน
นี่
เราก็เลยเน้นกลับอย่างเดียว
แต่ว่าใส่ซีฟู้ดมันก็โอเคเลยเนาะ นี่ฮะท่านผู้ชมซีฟู้ด
อร่อยไหมลูก
เดี๋ยวอยากกินหมึกสดอยู่ฮะ
อืม
รอติดตาม
รอสิ
รอติดตามฮะท่านผู้ชม
หมึกสดเนี่ยยังไม่เคยกินเลย
หมึกสด
คืออะไรลูกหอม
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหเด็ดเลยท่านผู้ชม
เดี๋ยวลูก
น้อยหนองใส่วาซาบิเยอะไหม
ก็
อร่อย
อร่อยครับ มีข้าวด้วยผม
วันนี้เขาเป็นญี่ปุ่น
ข้าวตาม
เป็นญี่ปุ่นใช้ตะเกียบเป็นข้าว ญี่ปุ่นเกาหลี
ซอสเทริยากิอร่อยฮะท่านผู้ชมเนี่ยลองทำดูกินกันได้ฮะท่านผู้ชมเนี่ยอร่อยจริง
อร่อย
กินกี่รอบก็รสชาติเหมือนเดิมเนี่ย
อร่อยเหมือนเดิม
ไม่ต้องใช้เครื่องปรุงเลยหมักซอสอย่างเดียว ซอสเทริยากิอย่างเดียวหมักแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ย่าง
อร่อยหอมนะ
ย่างเตาถ่านนี่หอม
อันนี้เตาไฟฟ้าพอดี เตาหายท่านผู้ชม
นี่ก็รวย
โดนขโมย
ขโมย พอดีไม่อยู่บ้านเตาหาย นี่ซีฟู้ด กับวาซาบิ
อร่อยจริงเหรอซีฟู้ด
เข้ากันน่าดู ท่านผู้ชมก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยฮะช่องบองแสบก็ จะลงคลิปเรื่อยๆแหละ ช่วงนี้ก็โควิดก็ซาแล้วก็เปิดประเทศแล้วก็ไปไหนมาไหนกันได้เนาะ แต่ไม่ใช่ซาแหละก็ป้องกันเอาว่า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแหละการจะตก
เหมือนเดิม
ซีฟู้ดนะเนี่ย พี่เอาซีฟู้ดมาใส่เนี่ย
เราดู คลิปต่อไปเมนูอะไรก็ลองติดตามด้วยฮะท่านผู้ชมฝากติดตามด้วย ช่องบองแสบกินเที่ยวทัวร์ อันนี้ก็หอยจากโคราช หอยเชอรี่ก้อยแบบอีสาน
อร่อยหอมข้าวคั่ว
หอมมากเลย อร่อย
ข้าวคั่วทำเอง
อิ่มแล้ว
หอยจากเจ๊เพชรฟาร์มหอย เจ๊พลอยฟาร์มปู
อนาคตอ่ะ อนาคตของเจ๊พลอยอ่ะฟาร์มปู
อนาคตที่
อนาคตที่
ไม่รู้เมื่อไหร่จะไป
ไม่แค่วางแผน
จะหมดแล้วเนี่ย ต้อง
มีอีก
เหลืออีกครึ่งตัว
หั่นแค่นี้ก่อน
อร่อย
พระเอกยืน
อิ่ม
มองกล้องมอง
มีหลังกล้อง แล้ว
หลังฟิล์ม
หลังเฟรมเช็ค
ข้าวหมัก
วาซาบิตัวนี้
ไว้ข้ามคืนหรือแบบ นานกว่านี้มันถือว่ามันเข้าเนื้อ
มันจะเข้าเนื้อยิ่งจะอร่อยกว่านี้อีก
ขนาดนี้แบบไม่กี่ชั่วโมงยังแบบ
ชั่วโมงเดียวไม่ถึงด้วย
ไม่ถึง หมักคู่พวกเราก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็ย่าง
เดี๋ยวปีใหม่เอาไปตัวหนึ่งไปย่างทำกินกันที่โน่น
หอมแบบ
เดี๋ยวปีใหม่เจอกันนะท่านผู้ชมโคราช
เตาถ่าน
เขาดาวเพราะว่า อยู่นั้น บรรยากาศแบบบ้านๆนะท่านผู้ชม
อากาศมันรี
กลาง ไร่ อ้อย
ไร่มัน
ไร่มันไร่อ้อยเนาะ มีอ้อยไหม
ไม่มี
ไม่มีอ๋อมีมันกับข้าวโพด ก็บรรยากาศดีให้
เหมือนเชียงใหม่เลยหนาวมาก
เช้ามานี่หมอกเต็มทุกวันนี้ก็หมอกเพียบ
ปีที่แล้วโอ้ยไปหนาวจริงวันสุดท้ายเนาะ วันเขาดาว
ลมด้วยลมเย็น
อยู่ข้างนอกไม่ได้อะท่านผู้ชม
ต้องไปหาถุงเท้ามาใส่
เดี๋ยวเมนูโอ้ยปีนี้ก็ต้องไปหาเมนู ทำให้หน่อยครับ เนี่ย
แล้วบรรยากาศ
วิวสวยๆ
เออมันเข้ากับบรรยากาศหาเมนูที่แบบเข้ากับบรรยากาศ
location ดีๆก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชม
ปิ้งย่างอะไรปิ้งย่างอากาศอุ่นๆใช่ไหมต้องก่อไฟ
อืม ใช่ใช่
เดี๋ยวเวลาหน้าร้อนเราก็แย่ไข่มดแดง
พาไป
อื
ไม้ตัดรอแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
ม ใช่ไหม มาเจอโควิดไงเลยไปไหนไม่ได้
ตกปลาไปย่างปลาสดไง
แล้ว
เลย
ไปย่างปลาสดที่
แล้วกลางคืนก็ไลฟ์
อ่อนเพื่อน
อ่า
ไลฟ์ใช่ไหมเนี่ย ไลฟ์สดปาร์ตี้
อืม
ได้
อืม
แดนแดนกระจาย
ได้อุตส่าห์บอกพี่สาวตัดไม้ไว้ไปแหย่ไข่มดแดง
อยู่ตรงนั้น
เตรียมพร้อม
เจอ
ดัด
พร้อมพร้อม
โควิดซะ
ไว้แล้ว อืม
ไปไหนไม่ได้เลย
พร้อม พร้อมพร้อมไม้พร้อมแล้ว
เดี๋ยวรอติดตามนะคะ มีหน้าแล้งก็จะไปแหย่ไข่มดแดง
มดแดงเพียบ ธรรมชาติ น่าจะมีผักหวานป่าเนาะ
นี่ฮะท่านผู้ชมเนี่ยสีสันสวยงามสดๆเลยแหละ
ของสดมาก
ยกมา
แซลมอน
ยกมาจากทะเลอะไรนะ ของอะไรนะ
นอร์เวย์
ของนอร์เว
นอร์เวย์
นอร์เวย์
ย์
นอร์เวย์
นอร์เวย์
ปลาแซลมอนนอร์เวย์
แซลมอนนอร์เวย์
อร่อยต้องนอร์เวย์
วาซาบินั้นไม่ค่อยขึ้นนะ
ใส่น้อยดิ
มีน้อย
ไม่น้อยหรอก
เยอะอยู่เพราะว่ามันไม่ค่อยขึ้น
เยอะ แต่มันไม่จืด
ไม่จืดเหมือนตามร้าน
กินไม่แรงมันเป็นบางยี่ห้อมั้ง
มันไม่ฉุน
ที่ว่านั่นเป็นซองเป็นซองขึ้นนี่
มันไม่ขึ้น มันเหนื่อยไม่อยากขึ้น
ใส่วาซาบิตาย
นี่ฮะ
เหนื่อยเหนื่อย ไม่ขึ้น
รส มันจางว่ะ รู้สึกน้ำมัน
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบองแสบกินทั่วทัวร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ ฝากติดตามด้วยก็สำหรับท่านที่ได้มาเพิ่งมารับชมคลิป ครั้งแรกก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย
อยากให้ปรับปรุงแค่แก้ไขตรงไหน
ฝาก
ก็คอมเมนต์ข้างล่าง YouTube
คอมเมนต์ ข้างล่างได้นะครับยินดี
แต่ความคิดเห็นได้ครับท่านผู้ชม
ยินดีครับยินดีรับคำติชม ยินดีน้อมรับคำติชม
หรือต้องการให้ทำอะไรบอก
อ่า
ก็ไปแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยฮะท่านผู้ชม